สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whispers Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ เช่นเดิมค่ะ การทำนายเป็นแบบ General Reading ค่ะ หน้าไพ่อาจจะตรงกับคุณนะคะ ตรงบางส่วนหรือว่าไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ด้วย แล้วก็ขอให้คุณนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆค่ะ และดูเป็นแนวทางนะคะ ไกด์ไลน์จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มต้นที่ energy ของชาวมังกร ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ที่โดดเด่นในช่วงนี้ค่ะ คุณมีพลังงานของ สี่ ดาบนะคะ มีพลังงานของ Ten of Swords ค่ะ สิบ ดาบ มีพลังงานของ เอ่อ Seven of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles และ มีพลังงานของ Queen of Cups ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณในตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณน่าจะอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะคะ จากความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับอยู่นิ่งๆนะคะ ในในพื้นที่ของตนเอง เหมือนเป็นลักษณะของการทำใจนะคะ เพราะว่าไพ่ใบถัดมานะคะ ขึ้นพลังงานของ สิบ ดาบ ซึ่งแสดงถึงว่าคุณกับเขานะคะ น่าจะเหมือนกับความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วล่ะนะคะ มันน่าจะถึง จุดจบนะคะของความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีการเบรกเนาะจบความสัมพันธ์กับเขาไปแล้วนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณเจ็บปวดใจมากๆนะคะ เพราะว่ามันเจ็บถึงระดับสิบเลย แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกแทงข้างหลังเนาะ มันเจ็บจน จนแทบจะทนไม่ไหวอะค่ะ แต่ว่าจริงๆนะคะ สิบ ดาบเนี่ยมันมันแสดงถึงว่ามันเจ็บ เจ็บจนสุดแล้วนะคะ ซึ่งจากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ แบงค์มองว่าตอนนี้นะคะ คุณน่ะเหมือนกับคุณได้ คุณสามารถควบคุมค่ะ ต้องบอกว่าควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกอะไรต่างๆ เหมือนคุณดีขึ้นแล้วนะคะ เหมือนคุณกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ ด้านอารมณ์ของคุณนะคะ ก็คือคุณจะไม่ไม่เจ็บเท่าเดิมแหละนะคะ มันเหมือนมันผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะ คุณสามารถมีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ มีแนวโน้มนะคะว่า คนเก่าของคุณนะคะ ที่ได้เบรกหรือว่าจบความสัมพันธ์กันไปเนี่ยนะคะ เขาน่าจะมา ขอโอกาสนะคะ ให้คุณให้อภัยเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยพลังงานของ Ace of Pentacles นะคะ แต่ว่าด้วยตัวคุณเองอะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ายังขอคิดขอพิจารณาก่อนนะคะ ว่าคุณจะเอาอย่างไรดี คือตอนนี้ค่ะเหมือนคุณ เอ่ออยู่ในช่วงของการไต่ตรองค่ะ พิจารณานะคะ ทบทวนนะคะ เอ่อ ข้อดีข้อเสียเนาะ หรือเอ่อลักษณะความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ถามว่าคุณยังรักเขาไหม คุณยังมีความรักให้กับเขานะคะ แต่ว่าคุณขอคิดนิดนึง จริงๆในความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คือคุณนะคะเป็นคนที่ที่ดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณพยายามแบบเข้าอกเขาจะเข้าอกเข้าใจเขา แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาทำให้คุณเจ็บมากๆนะคะ คุณก็เลยขอคิดพิจารณาดูก่อนค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดู energy นะคะ ในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ คนที่คุณดิวด้วยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ มี energy ความรู้สึกนึกคิดนะคะ หรือตัวตนเป็นอย่างไรค่ะ มีพลังงานของสามดาบนะคะ เพราะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม มีพลังงานของ The Empress ค่ะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ยังมียังมีพลังงานของชาวธาตุลมอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีพลังงานเป็นยังเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ ก็คือพลังงานที่เด่นๆนะคะ ก็จะเป็นธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟค่ะสำหรับ energy ในฝั่งของเขานะคะ ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างรู้สึกเจ็บปวดใจนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เสียใจที่เกิดที่มีการเหมือนกับคุณกับเขานะคะ ได้ได้ห่างนะคะ หรือว่าเบรกความสัมพันธ์กันไป เพราะเขาอะตัวเขาเขารู้สึกว่าคุณยังเป็นหนึ่งในหนึ่งในใจของเขาอยู่เลยค่ะ คุณเป็น The Empress เลย เขารู้สึกว่าไม่มีใครนะคะทำเพื่อเขานะคะ หรือว่ารักเขานะได้เท่าคุณอีกแล้วนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่เอ่อทำเพื่อเขามาโดยตลอดนะคะ มีความดูแลเอาใจใส่ มีความอบอุ่นใจนะคะ เข้าอกเข้าเข้าอกเข้าใจเขาทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ด้วยตัวเขานะคะ เขาก็ยังอยากที่จะเหมือนกับ อยากจะสร้างครอบครัวนะคะที่มั่นคงนะคะกับคุณอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะ เหมือนเขาอยากจะติดต่อคุณนะคะ เขามีพลังงานของแปดคทาในบางท่านนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาแล้วนะคะ เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณ สื่อสารมาหาคุณ โดยที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแปลกใจประหลาดใจมากที่เขาติดต่อมา แต่สิ่งที่เขากังวลอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือเขากังวลว่าเออพอเขาติดต่อคุณไปแล้วเนี่ย คุณจะคุณจะเป็นเป็นอย่างไรนะคะ คุณจะคิดอย่างไรกับเขาที่เขาติดต่อมานะคะ แล้วสิ่งที่เขากังวลอีกคือเขากลัวที่คุณนะคะจะเฉยชานะ หรือว่าทำเย็นชา หรือว่าทำมึนตึงใส่เขาค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น energy นะคะในฝั่งของเขา แล้วก็ในฝั่งของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูสถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์แล้วก็แนวโน้มกันค่ะ สำหรับพลังงานหลักนะคะในสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณได้ไพ่หกถ้วยนะคะหกถ้วยตามมาด้วยนะคะ The Judgment นะคะ ตอนนี้จากหน้าไพ่มันเป็นสถานการณ์ที่คนรักเก่าของคุณนะคะ กลับมาวนเวียนกับคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เขาน่าจะมาเหมือนกับมาขอโอกาสค่ะ ให้คุณนะคะให้อภัยกับเขานะคะ ซึ่งจริงๆถ้ามองจากหน้าไพ่ในอดีตนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะมีการ เออเบรกเนาะการห่างกันไปแล้วจริงๆนะคะ ด้วยพลังงานของ Chariot นะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะคุณก็เหมือนคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะ เริ่มต้นใหม่ตรงนี้ก็คือเริ่มต้นใหม่กับกับชีวิตของคุณเองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน คุณพยายามเหมือนเออไปเริ่มต้นชีวิตตัวเองเหมือนให้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะสำหรับปัญหาอุปสรรคนะคะ ในอดีตที่มันเกิดมาเกิดขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มองจากหน้าไพ่นะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อความแตกต่างนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของระยะทางนะคะ หรือว่าจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของทัศนคตินะคะ เชื้อชาตินะคะ ชาวต่างชาติได้ด้วย ศาสนานะคะ วัฒนธรรมนะคะ เอ่อ เรื่องของ เอ่อ ฐานะได้นะคะ ก็อาจจะมีปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างประกอบกันได้นะคะ ซึ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆพวกนี้ค่ะ คือจริงๆตัวคุณเองอะค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณจะพยายามที่จะฝ่าฟันนะคะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ พยายามจะแก้ไขเพื่อจะให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันพัฒนานะคะ ไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าคุณมีความรัก มีความจริงใจให้กับเขานะคะ แล้วก็พยายามทำเพื่อเขามาโดยตลอดนะคะ นอกจากนี้นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แต่อาจจะเป็นในบางท่านบางกรณีเท่านั้นก็คืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจน ยัง ยังคลุมเครือสถานะอะค่ะ ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควร เขาอาจจะไม่ให้สถานะกับคุณ เพราะว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเขาค่อนข้างรักอิสระนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ ค่อนข้างทำตัวเหมือนกับโสด หรือว่ายังไม่ ยังไม่ให้ ยังไม่อยากจะผูกมัดนะคะ เออ กับใครนะคะ เป็นตัวเป็นตนได้ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ จากหน้าไพ่ที่จะเป็นไปได้นอกจากนี้ก็คืออาจจะเป็นชาวกรกฎนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีตุลค่ะ หลังจากที่คุณนะคะมีการเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้ว คุณได้ไปเริ่มต้นนะคะ ชีวิตของคุณแล้วนะคะ ที่ห่างกันไปแล้ว มันก็เหมือนกับว่าอยู่ดีๆนะคะ เขาได้มีการติดต่อสื่อสารคุณกลับมา เขาอาจจะมีการทักทายคุณนะคะ หรือว่ามีการส่งข้อความแบบข้อความ เอ่อ ข้อความรักอะไรต่างๆก็ได้นะคะ มาถึงคุณนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันว่าเหมือนเขาได้วนเวียนกลับมาแล้วค่ะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คือมันเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่มันจะยังนิ่งๆอยู่ นิ่งๆตรงนี้นะคะ มันน่าจะเป็นจากตัวคุณที่กำลังรอดูสถานการณ์ค่ะ เหมือนคุณอยากจะรอดูว่าเขาจะ เขาจะทำอย่างไรนะคะ เขาจะ พยายามเอาชนะใจคุณอย่างไร หรือว่ามาทำตัวลักษณะแบบไหนนะคะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงให้มันดีขึ้น เหมือนคุณขอคิดพิจารณาก่อน คุณกำลังเหมือนกับทบทวนนะคะ ไต่ตรองความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ที่มันผ่านมานะคะ ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณก็ยังมีความรักแหละให้กับเขานะคะ แต่ว่าในอนาคตนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกนะคะ หลังจากที่คุณมีการเหมือนกับนิ่งๆนะคะ ทบทวนรอดูสถานการณ์ มันจะต้องมีสิ่งที่คุณจะต้องมีการตัดสินใจค่ะ ในอนาคตค่ะ คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าเออคุณจะไปต่อไหมกับความรักความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคุณจะพอแค่นี้ แต่การตัดสินใจของคุณนะคะ ด้วยพลังงานของ Justice เนี่ย คือมันจะเป็นลักษณะของการใช้เหตุและผลนะคะ เอ่อ คุณจะพยายามพิจารณานะคะ ข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆ คุณจะรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ได้เป็นไปในทางที่ดีนะคะ คุณก็พร้อมที่เหมือนกับจะจะ ไม่ไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์นั้นค่ะ เนี่ยก็คือคุณก็มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของความรัก สำหรับสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ เอ่อ ความ ความจริงๆลึกๆในใจของคุณนะคะ คุณก็อยากให้เขานะคะ กลับมานะคะ แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยมามอบความรักให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนที่คุณนะคะ เคยมอบความรักให้กับเขาค่ะสำหรับไพ่บทสรุปนะคะ ในตอนนี้นะคะ ได้พลังงานของเก้าคทาค่ะ แสดงถึงว่าในช่วงนี้ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีการสร้างกำแพงนะคะ ใส่เขาอยู่นะคะ เพราะว่าคุณกำลังรอดู รอดูเขาอยู่ว่าเขาจะทำอย่างไร นอกจากนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าที่คุณสร้างกำแพงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณยังไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ คุณยังมีความหวาดระแวงอยู่นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์นะคะ แล้วก็แนวโน้มนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไป ให้ไพ่นะคะ สื่อสารนะคะ ข้อความในใจจากเขาคนนั้นค่ะ คนที่คุณดิวด้วยค่ะ ถ้าเขาฝากมาบอกได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ชาวมังกร เขาอยากจะบอกว่า เอ่อ เวลานี้นะคะ มันอาจจะ เหมือนที่ผ่านมาค่ะ มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ ที่ถูก ที่ ที่ถูกต้อง เวลาที่ควรสำหรับเรานะคะ แล้วก็เขาหวังว่านะคะ เขาอยากจะกลับคำพูดนะคะ ที่เขาได้เคยพูดกับคุณไว้นะคะ อาจจะเป็นถ้อยคำข้อความที่ไม่ดีอะไรต่างๆ ที่อาจจะทำให้คุณเสียใจ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณค่ะ และความรักของเขานะคะ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขด้วยนะคะ แล้วก็ข้อความสุดท้ายค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขานะคะไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปให้ไพ่นะคะ มาสื่อสารนะคะ สถานการณ์นะคะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตนะคะ อีกในช่วงของ สาม เดือนนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ ขอทราบสถานการณ์ความรักในอนาคตของคุณชาวมังกรค่ะ King of Wands ค่ะ The Tower และ Ace of Cups ค่ะ สำหรับสถานการณ์ความรักของคุณในอนาคตนะคะ เขาคนนั้นนะคะ น่าจะพยายามที่จะ เหมือนทำให้คุณพึงพอใจค่ะ เขาจะเหมือนทำ ทำเพื่อคุณนะคะ ตอนนี้คือเขาอยากจะ เขาเหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นความรักกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขามามอบ อยากจะมามอบหัวใจให้คุณแล้วนะคะ นอกจากนี้มีพลังงานของ Tower นะคะ มองจากหน้าไพ่นะคะ เขาน่าจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เหมือนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับอยากจะมาเริ่มต้นน่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วถ้ามองดูแล้วมันอาจจะในอนาคตน่าจะมีจุดเปลี่ยนนะคะจุดเปลี่ยนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณกับเขาค่ะ ชาวมังกร ต่อไปนะคะ เราไปให้ไพ่นะคะ Oracle นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำจาก Oracle ค่ะ ให้กับคุณค่ะ No commitment ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มี no commitment และมี commitment อืม แบงค์มองว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอดีตนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ตอนที่คุณสานสัมพันธ์กับเขาเดิมเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ผูกมัดกันนะคะ อาจจะเป็นในความสัมพันธ์ที่อาจจะยังค่อนข้างคลุมเครือ ไม่ชัดเจน แล้วก็ยังไม่มั่นคงเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันต้องมีจุดเปลี่ยน มันมีจุดเปลี่ยนขึ้นจริงๆ มันจะเปลี่ยนจาก no commitment นะคะ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบจะแน่นแฟ้นขึ้นนะคะ อันนี้แบงค์คิดว่านี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะมาสื่อสารนะคะ ก็คือเอ่อมันจะแน่นแฟ้นขึ้นนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึง เอ่อ ขั้นมั่นหมายหรือว่าแต่งงานได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของความรักค่ะ จงปล่อยวางนะคะ คือไพ่อยากจะมาสื่อสารนะคะ บอกคุณว่าให้คุณนะคะจงปล่อยวางนะคะ ให้ปล่อยให้นะคะ สถานการณ์ต่างๆนะคะ มันเป็นไปตามเหมือนกับเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ก็คือคุณไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรนะคะ ว่าให้มันเป็นแบบนั้นหรือเป็นแบบนี้นะคะ ไพ่น่าจะอยากมาสื่อสารบอกว่าให้จักรวาลนะคะทำหน้าที่นะคะในการคลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ไพ่ยังมาสื่อสารบอกคุณอีกว่าคุณนะคะควรที่คู่ควรค่ะกับความรักที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่ จริงใจนะคะกับคนรัก เพราะฉะนั้นนะคะคุณคู่ควรกับความรักที่จะเจอคนที่ดีนะคะ หรือว่าความรักที่จะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะเราไปให้ไพ่นะคะ ให้คำแนะนำหรือว่าให้ข้อคิดกับคุณนะคะ ชาวมังกรนะคะว่าตอนนี้นะคะคุณควรจะทำอย่างไรดีค่ะ ไพ่อยากจะมาบอกว่าให้คุณนะคะ อย่าตำหนิใครเลยนะคะ แล้วก็ ยอมให้สิ่งที่เธอควบคุมไม่ได้นะคะ เกิดขึ้นไปตามธรรมชาติของมันบ้างนะคะ อืม ใช่เลยค่ะ ไพ่สองใบเนี้ยนะคะ สอดคล้องกันก็คือให้จักรวาลนะคะทำหน้าที่นะคะ คลี่คลายปัญหาต่างๆให้กับคุณค่ะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักของชาวมังกรค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่อง รวมทั้งให้คำแนะนำกับแบงก์ด้วยนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ สมหวังในความรักนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินต่างๆ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ